แม่บ้านสาวธรรมดาทำให้เศรษฐีผู้ทรงอำนาจต้องลุกพรวดขึ้นด้วยความตกใจ ทนายทั้งสิบเอ็ดคนถึงกับยอมแพ้เพราะคำพูดประโยคเดียว แต่คำพูดนั้นคืออะไร และทำไมเศรษฐีถึงหมดสิ้นพลังอำนาจในพริบตา สิบเอ็ด ทนายยอมแพ้เครื่องหมายอัศเจรีสีดำตัวหนาแม่บ้านสาวพูดประโยคเดียวทำเศรษฐีช็อกลุกขึ้นยืน ห้องประชุมใหญ่เต็มไปด้วยแสงไฟสว่างจ้าเงาสะท้อนจากโต๊ะไม้เนื้อแข็งทำให้ทุกสายตาจับจ้องไปที่เศรษฐีหนุ่ม เขานั่งหลังตรงใบหน้าสงบนิ่งแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความกังวล แม่บ้านสาวยืนอยู่ข้างประตู มือทั้งสองข้างกอดอกอย่างไม่ยั่น บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาตีทุกวินาที ทนายสิบเอ็ดคนที่เคยมั่นใจต่างส่ายหัวยกมือขึ้นเหมือนยอมแพ้ เศรษฐีขมวดคิ้วพยายามควบคุมลมหายใจ แม่บ้านสาวก้าวเข้ามาช้าแต่หนักแน่น ทุกคนสังเกตได้ถึงเสียงฝีเท้าที่กระทบพื้นไม้ สายตาของเธอเย็นเยือกแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ และเธอกล่าวออกมาประโยคเดียว คำพูดนั้นราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจเศรษฐี มือของเขาสั่นเล็กน้อยใบหน้าซีดเผือด ความเงียบกลืนกินห้องประชุมทุกลมหายใจกลายเป็นเรื่องใหญ่ เศรษฐีลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆราวกับไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน ทุกคนที่อยู่ในห้องต่างเบิกตากว้าง แม่บ้านสาวเพียงยืนตรงมองตรงไปที่เขา เธอไม่พูดอะไรเพิ่มเติมแต่ความเงียบของเธอกลับหนักหน่วงยิ่งกว่าเสียงใด เศรษฐีพยายามกวาดสายตามองรอบห้อง แต่ทุกอย่างราวกับหยุดนิ่งทุกเสียงทุกการเคลื่อนไหวถูกดูดเข้าไปในประโยคเพียงหนึ่งเดียว หัวใจของเขาเต้นแรงมือกำโต๊ะแน่น เหงื่อไหลลงมาที่ขมับแม้ในห้องแอร์เย็นเฉียบ เขาอยากพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดติดอยู่ที่ลำคอ ทนายทั้งสิบเอ็ดคนนั่งนิ่งไม่กล้าขัดขืนหรือพูดอะไร เพราะทุกคนรับรู้ถึงความหนักแน่นและอำนาจของคำพูดนั้น แม่บ้านสาวยืนสงบราวกับว่าเธอคือเจ้าของห้อง เศรษฐีเริ่มถอยหลังเล็กน้อยร่างสูงกำลังสั่น ทุกคนในห้องกลั้นหายใจรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เศรษฐีจับขอบโต๊ะไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องเล็กจะสร้างแรงสั่นสะเทือนใจขนาดนี้ สายตาเขาสบกับแม่บ้านสาวเขาพยายามค้นหาคำตอบแต่พบเพียงความสงบนิ่ง ห้องประชุมเต็มไปด้วยความตึงเครียดแสงไฟสะท้อนใบหน้าเศรษฐีราวกับกระจกแตก ทุกคนต่างรู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง แม่บ้านสาวยืนสงบรอให้เขาตัดสินใจ เศรษฐีลุกขึ้นเต็มความสูงก้าวเท้าอย่างไม่มั่นคงแต่สายตาแน่วแน่ ความเงียบในห้องตอนนี้หนักหน่วงยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า ทุกคนรับรู้ได้ถึงความตื่นตระหนกที่คืบคลานเข้ามา แม่บ้านสาวยังคงยิ้มบางๆแต่สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เศรษฐีหลับตาสักครู่ลมหายใจเข้าออกที เมื่อเขาเปิดตาอีกครั้งทุกอย่างรอบตัวกลับชัดเจนขึ้น สายตาเขาจับจ้องตรงไปที่แม่บ้านสาวอย่างไม่กระพริบ แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นต่อหน้าทุกคน มือของเศรษฐีสั่นเล็กน้อยเขาก้าวถอยหลังไปใกล้หน้าต่าง แสงแดดสาดเข้ามาทำให้ใบหน้าเขายิ่งขาวซีด ทุกลมหายใจของเขากลายเป็นเรื่องหนักอึ้ง แม่บ้านสาวไม่ขยับเธอยังคงยืนสงบมั่นคงราวกับกำลังเฝ้าดูการตัดสินใจของเขา เสียงนาฬิกาในห้องดังขึ้นทุกวินาทีย้ำเตือนถึงเวลาที่ผ่านไปอย่างช้าๆเศรษฐีค่อยๆยกมือขึ้นแต่ไม่ใช่เพื่อโต้เถียง เขายกมือขึ้นเพื่อจับขอบโต๊ะพยายามตั้งสติ หัวใจเขาเต้นแรงมือเย็นเฉียบ ทุกสายตาในห้องจับจ้องเขาเหมือนรอคำตอบ ทนายทั้งสิบเอ็ดคนนั่งเงียบพวกเขาสูญเสียความมั่นใจไปหมดแล้ว แม่บ้านสาวก้าวเข้ามาอีกก้าวเสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ดังขึ้นชัดเจน เศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทมีเพียงลมหายใจและเสียงหัวใจตัวเอง เขาอยากพูดแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ สายตาเขาสบกับเธอและทุกอย่างราวกับถูกตรึงอยู่ในความจริง แม่บ้านสาวเพียงมองเขาแค่ประโยคเดียวของเธอทำให้เขาต้องยืนตรง ความเงียบที่เธอสร้างขึ้นหนักหน่วงยิ่งกว่าเสียงใด เศรษฐีพยายามตั้งสติอีกครั้ง เหงื่อไหลจากขมับเขากำมือแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกมา ทุกคนในห้องรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่สามารถมองเห็นแต่จับต้องได้ แม่บ้านสาวยิ้มบางๆเพียงแค่รอยยิ้มเล็กๆนั้นแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เศรษฐีพยายามขยับปากพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงไม่ออก เขาก้าวถอยหลังอีกก้าวใบหน้าซีดเผือดยิ่งกว่าเดิม ทนายทั้งสิบเอ็ดคนก้มหน้าไม่กล้าสบตาเศรษฐี เพราะทุกคนรู้ว่าความจริงกำลังอยู่ตรงหน้า แม่บ้านสาวค่อยๆก้าวใกล้เขาก้าวถอยหลังตาม ราวกับว่าแรงดึงดูดบางอย่างกำลังดึงเขาไปหาเธอ ห้องประชุมเต็มไปด้วยความตึงเครียดทุกลมหายใจกลายเป็นเรื่องสำคัญ เศรษฐีหยุดกำมือแน่นจ้องตรงไปที่เธอ แม่บ้านสาวยืนสงบมั่นคงไม่มีท่าทีหวั่นไหว เขารู้ว่าต้องตัดสินใจแต่ทุกคำตอบเหมือนถูกปิดกั้น ความเงียบกดดันจนทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเวลาเคลื่อนช้าลง เศรษฐีหลับตาลงอีกครั้งพยายามรวบรวมความกล้า เมื่อเปิดตาอีกครั้งทุกอย่างรอบตัวกลับชัดเจนขึ้น ทุกคนในห้องต่างรอฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป แม่บ้านสาวยังคงยืนสงบรอให้เขาตัดสินใจ เศรษฐีสูดลมหายใจลึกมือสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เขาก้าวไปข้างหน้าช้าๆใกล้แม่บ้านสาว ทุกก้าวของเขาเหมือนดึงดูดทุกสายตา แม่บ้านสาวยิ้มบางๆยิ่งทำให้เขารู้สึกหนักใจ เศรษฐียืนตรงเผชิญหน้ากับเธอเต็มตัว ห้องประชุมทั้งหมดเงียบสนิทไม่มีเสียงใดขัดขวาง ทุกคนรู้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เศรษฐีหายใจถี่มือสั่นเล็กน้อย แม่บ้านสาวเพียงยืนตรงไม่พูดอะไรเพิ่มเติม ความเงียบของเธอหนักแน่นยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า เศรษฐีลุกขึ้นเต็มความสูงก้าวเท้าอย่างระมัดระวัง สายตาเขาแน่วแน่แต่ใจเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ทุกสายตาในห้องจับจ้องพวกเขา ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่งเหมือนเวลาหยุดหมุน แม่บ้านสาวยืนสงบมั่นคงและเต็มไปด้วยอำนาจเหนือความเงียบ เศรษฐีรู้สึกถึงแรงกดดันทุกลมหายใจหนักอึ้งยิ่งขึ้น เขากำมือแน่นพยายามรวบรวมสติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปไม่มีใครคาดคิด เสียงลมหายใจของเศรษฐีดังสะท้อนในห้องกว้าง เขายืนนิ่งมือยังคงสั่นแต่พยายามไม่ให้ใครสังเกต ทนายทั้งสิบเอ็ดคนก้มหน้าหลบสายตาไม่กล้าเอ่ยคำใด แม่บ้านสาวก้าวช้าๆเสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังสม่ำเสมอ เศรษฐีรู้สึกเหมือนทุกก้าวนั้นกดทับลงบนหัวใจของตนเอง เขามองไปที่เธออย่างสิ้นหวังแต่ก็ไม่กล้าหันหนี ในห้องประชุมแสงไฟสะท้อนโต๊ะไม้ใหญ่จนเงาทอดยาวรอบตัว บรรยากาศอึดอัดจนทุกคนแทบหายใจไม่ออก แม่บ้านสาวหยุดยืนตรงหน้าเพียงไม่กี่ก้าว สายตาของเธอเฉียบคมราวกับอ่านความคิดเขาออกหมด เศรษฐีถอยหลังไม่ได้อีกเขาติดอยู่กับความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงนาฬิกายังคงเดินไปข้างหน้าช้าและดังเกินไปในความเงียบ เขากลืนน้ำลายลำคอแห้งผาก มือเย็นเฉียบจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในกระดูก แม่บ้านสาวยืนนิ่งสีหน้าเรียบเฉยแต่รอยยิ้มบางๆกลับสร้างแรงกดดันมหาศาล เศรษฐีหันไปมองรอบห้องหวังจะเจอใครสักคนช่วยเหลือ แต่ทุกคนหลบสายตาไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับ ความเงียบกลายเป็นกำแพงที่กักเขาเอาไว้ เขาหายใจถี่ขึ้นราวกับอากาศในห้องถูกบีบให้แคบลง แม่บ้านสาวเอียงศีรษะเล็กน้อยราวกับกำลังรอคำตอบ สายตาของเธอเฉียบขาดมากพอที่จะทำให้เศรษฐีลืมความมั่นใจทั้งหมด เขาพยายามเอ่ยเสียงแรกเสียงแหบพร่าออกมาจากลำคอ แต่กลับหยุดกลางประโยคเหมือนคำพูดถูกกลืนหายไปในอากาศ ทุกคนในห้องมองเขาอย่างระวังกลัวว่าเหตุการณ์นี้จะลุกลาม เศรษฐีจับขอบโต๊ะแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว เขารู้ว่าประโยคเดียวของแม่บ้านสาวไม่ใช่คำพูดธรรมดา มันคือประโยคที่เปิดเผยความจริงที่เขาพยายามปิดซ่อนมาตลอด หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกลองที่ถูกตีซ้ำไม่หยุด เหงื่อไหลอาบใบหน้าเสื้อสูทหนาหนักราวกับก้อนหินกดทับบนบ่า แม่บ้านสาวไม่ขยับไม่พูดซ้ำแต่ยิ่งเงียบก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างน่ากลัว เศรษฐีหลับตาแน่นพยายามควบคุมสติ แต่เมื่อเขาเปิดตาอีกครั้งแววตาก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ทุกคนในห้องสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของความจริงที่กำลังจะเปิดเผย แม่บ้านสาวก้าวเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าวระยะห่างแทบไม่มีเหลือ เศรษฐีหายใจแรงขึ้นทุกวินาที เขาไม่สามารถซ่อนความกลัวที่กำลังครอบงำได้อีกต่อไป และในชั่วขณะนั้นเสียงหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ดังขึ้น เสียงนั้นแหลมคมชัดเจนและทำให้ทุกคนสะดุ้งพร้อมกัน เศรษฐีเบิกตากว้างร่างกายแข็งค้างอยู่กับที่ ทนายทั้งสิบเอ็ดคนหันมองหน้ากันแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด แม่บ้านสาวยังคงยืนสงบดวงตาของเธอจับจ้องไปที่เศรษฐีไม่ละสายตา ทุกอย่างหยุดนิ่งมีเพียงความจริงที่กำลังรอจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน เสียงนั้นสะท้อนก้องในห้องราวกับดังกว่าความจริง เศรษฐีแทบหยุดหายใจร่างกายแข็งเกร็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมันกอก เขาพยายามขยับริมฝีปากแต่เสียงไม่ออก แม่บ้านสาวยังคงจ้องเขาอย่างแน่วแน่ไม่กระพริบตา เธอไม่ได้ทำอะไรเกินเลยเพียงแค่ยืนนิ่งแต่กลับทำให้ทุกอย่างรอบตัวบิดเบี้ยว ทนายทั้งสิบเอ็ดคนก้มต่ำลงอีกพวกเขาไม่อาจมองภาพตรงหน้าได้ อากาศในห้องเย็นเฉียบแต่เหงื่อของเศรษฐีไหลรินลงมาที่ขมับและซอกคอ เสียงเครื่องปรับอากาศที่ดังเบาๆกลับกลายเป็นเสียงเดียวที่มีชีวิตในความเงียบ เศรษฐีกัดฟันแน่นเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆเขายกมือขึ้นเช็ดเหงื่อแต่กลับสั่นจนควบคุมไม่ได้ แม่บ้านสาวยกคางเล็กน้อยแววตาสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ไม่ต้องใช้คำอธิบาย เศรษฐีถอยหลังไปชนขอบหน้าต่างเสียงกระจกสั่นเบาๆทำให้ทุกคนสะดุ้ง ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยประโยคใดแม้แต่กระซิบก็ไม่มี ทุกคู่ตาจับจ้องราวกับกำลังมองภาพที่ไม่อาจหวนกลับ เศรษฐีสูดหายใจแรงเหมือนพยายามหาทางออกจากแรงกดดัน เขารู้ว่าประโยคเดียวของแม่บ้านสาวไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือดาบที่ฟันลงตรงกลางใจ แม่บ้านสาวยังคงนิ่งรอยยิ้มบางๆไม่หายไปจากริมฝีปาก ท่ามกลางความเงียบเศรษฐีรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังสะท้อนทั้งห้อง ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการทรมานที่ยืดเยื้อ ทนายทั้งสิบเอ็ดคนขยับเล็กน้อยแต่ก็กลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง พวกเขารู้ว่าไม่ควรทำอะไรแม้เพียงน้อยนิด เศรษฐีเบิกตากว้างขึ้นอีกครั้งดวงตาแดงก่ำเหมือนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มือเขากำแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ แม่บ้านสาวยังคงยืนนิ่งราวกับกำลังรอให้ความจริงเปิดเผยด้วยตัวมันเอง เสียงนาฬิกาดังชัดในห้องทุกวินาทีคมชัดเหมือนค้อนตอกลงกลางอก เศรษฐีก้าวออกมาหนึ่งก้าวร่างสูงสั่นอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนในห้องเฝ้ามองด้วยลมหายใจกลั้น เขาพยายามจะพูดเสียงแรกหลุดออกมาอย่างแผ่วเบา เสียงนั้นสั่นพร่าเหมือนจะขาดหายทุกครั้งที่เอ่ย แต่ทันทีที่เขาเปล่งออกมาทุกคนก็รับรู้ว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย แม่บ้านสาวยังคงไม่หลบตาสายตาของเธอยังคงแน่วแน่ไม่ไหวเอน เศรษฐีสั่นไปทั้งตัวร่างกายเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่เก็บซ่อนมานาน บรรยากาศในห้องหนาวเย็นแต่แผ่ซ่านด้วยแรงกดดันที่แทบหายใจไม่ออก ทุกสิ่งกำลังพาไปสู่จุดที่ไม่มีวันหวนกลับ และในช่วงวินาทีต่อมา ความจริงเริ่มเผยออกมาทีละคำทีละเสียง ทุกคนในห้องชะงักนิ่งสายตาเต็มไปด้วยความตกใจ เศรษฐีรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว เสียงของเศรษฐีดังสั่นพร่าคำพูดที่เปล่งออกมาเหมือนหลุดรอดจากความมืดมิดในใจ ทุกประโยคที่เอ่ยออกมากลับหนักหน่วงเหมือนหินถล่ม ทนายทั้งสิบเอ็ดคนเงยหน้าขึ้นช้าๆแต่ยังคงนิ่งเงียบไม่มีใครกล้าขัดจังหวะ แม่บ้านสาวยังคงยืนนิ่งใบหน้าเรียบสงบแต่ดวงตาคมชัดราวกับคมมีด เศรษฐีพูดออกมาอีกครั้งเสียงนั้นดังขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงสั่นไหว ความจริงที่เขาพยายามเก็บซ่อนถูกปลดปล่อยออกมาอย่างไม่อาจควบคุม ทุกคำทำให้บรรยากาศในห้องหนาวเย็นลงอย่างประหลาด ราวกับลมที่ไร้ที่มาแทรกซึมเข้ามาในทุกซอกมุม เศรษฐีตัวสั่นเหงื่อท่วมหน้าแม้เครื่องปรับอากาศยังคงทำงานเต็มกำลัง เขามองแม่บ้านสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เธอยังไม่เอ่ยคำใดแต่การยืนนิ่งของเธอกลับมีพลังเหนือทุกเสียง ทนายบางคนเริ่มหายใจแรงขึ้นเหมือนถูกความจริงกดทับลงมาเช่นกัน เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปไม่หยุดทุกวินาทีทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียด เศรษฐีกัดฟันแน่นดวงตาแดงก่ำเส้นเลือดที่ขมับเต้นแรงจนเห็นชัด เขาไม่สามารถหยุดพูดได้อีกแล้ว คำพูดหลั่งไหลออกมาเหมือนเขื่อนแตก แม่บ้านสาวยืนนิ่งรับฟังทุกประโยคที่หลุดออกมาทำให้เศรษฐีทรุดลงทีละน้อย เสียงเก้าอี้ไม้ในห้องดังขึ้นเมื่อเขาเริ่มเสียการทรงตัว แต่เขายังคงยืนพยายามประคองร่างกายไว้ ดวงตาของเขาไหวระริกร่างกายเต็มไปด้วยความสับสน ทุกคนในห้องรับรู้ว่าความจริงกำลังเผยออกมาอย่างไม่อาจหยุดยั้ง แม่บ้านสาวก้าวเข้าใกล้อีกก้าว ระยะห่างเพียงแค่เอื้อมถึง เธอยังคงจ้องเศรษฐีด้วยสายตาแน่วแน่ เขาหยุดพูดทันทีเมื่อเธอก้าวเข้ามา ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกบีบรัด เสียงหัวใจดังชัดเจนในความเงียบ เศรษฐีเบิกตากว้างร่างกายสั่นสะท้าน เขารู้ว่าไม่มีที่หลบหนีอีกต่อไป ทุกคำที่เขาพูดไปแล้วกำลังกลายเป็นพันธนาการที่ผูกมัดตัวเขาเอง แม่บ้านสาวยืนนิ่งตรงหน้าไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำ แต่สายตาของเธอกลับทำให้เขายิ่งสิ้นหวัง ทนายทั้งสิบเอ็ดคนมองภาพตรงหน้าด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครคิดว่าเศรษฐีผู้ทรงอำนาจจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ความเงียบปกคลุมทั้งห้องราวกับโลกภายนอกหายไป เหลือเพียงเศรษฐีแม่บ้านสาวและความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เศรษฐีทรุดลงนั่งบนเก้าอี้หายใจแรงเหงื่อไหลอาบทั้งตัว มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขามองไปที่แม่บ้านสาวด้วยแววตาสิ้นหวัง และทันใดนั้นเสียงหนึ่งที่ทุกคนรอฟังก็ดังขึ้นจากริมฝีปากของเธอ เสียงนั้นชัดเจนหนักแน่นและตรงไปตรงมา เศรษฐีสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบ ร่างกายเขาสั่นไหวเหมือนจะล้มลงในวินาทีนั้นเอง เสียงนั้นแหลมคมก้องสะท้อนในห้องประชุมกว้าง ทุกคนเงียบงันทันทีไม่มีใครกล้าหายใจแรงแม้แต่น้อย เศรษฐีตาเบิกกว้างริมฝีปากสั่นแต่ไม่อาจเอ่ยคำใดออกมา หัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนค้อนที่ทุบซ้ำลงบนอก แม่บ้านสาวยังคงยืนนิ่งสายตาคมกริบของเธอไม่หลบเลี่ยง ทุกคำที่หลุดออกจากปากเธอเป็นเหมือนดาบที่กรีดกลางห้อง เศรษฐีสะดุ้งอีกครั้งร่างกายเอนพิงเก้าอี้อย่างอ่อนแรง เหงื่อไหลหยดลงบนพื้นเงียบๆแต่กลับฟังชัดราวกับเสียงระฆัง ทนายทั้งสิบเอ็ดคนขยับเก้าอี้เล็กน้อยแต่ไม่มีใครเอื้อนเอ่ยประโยคใด พวกเขารู้ดีว่าคำพูดของเธอคือสิ่งที่ไม่มีใครห้ามได้ เศรษฐีพยายามเอื้อมมือไปหาขวดน้ำบนโต๊ะแต่สั่นจนหยิบไม่มั่นคง มือเขากระแทกแก้วน้ำเสียงดังเศษน้ำกระเซ็นไปทั่วพื้น แต่แม่บ้านสาวไม่ขยับแม้เพียงน้อยเธอยังคงยืนตรงดั่งเสาหิน สายตาของเธอจับจ้องเขาเหมือนกำลังบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริง เศรษฐีสูดหายใจแรงลำคอแห้งผากเสียงหอบดังสะท้อนในห้องเงียบ เขายกมืออีกข้างปาดเหงื่อแต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งชุ่ม หัวใจเต้นถี่จนแทบไม่เหลือช่องว่างให้หายใจ แม่บ้านสาวก้าวเข้ามาอีกก้าวเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง ทุกสายตาหันมองทันทีเหมือนแรงสะเทือนที่สั่นไปทั่วห้อง เศรษฐีขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัวแต่เก้าอี้ขวางอยู่ด้านหลังทำให้เขาติดมุม เขานั่งไม่ติดสายตาวิ่งวุ่นหาทางออก แม่บ้านสาวโน้มตัวเล็กน้อยแววตาคมชัดเจาะทะลุถึงหัวใจ เสียงเธอดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนหนักแน่นกว่าเดิม ทุกคำเหมือนตอกตะปูลงในอกของเศรษฐี เขากำลังจะยกมือขึ้นปิดหูแต่ก็ไม่อาจหนีเสียงนั้นได้ ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเหมือนพยายามตอบโต้ แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับแผ่วเบาและไร้พลัง ทนายทั้งสิบเอ็ดคนหันมองหน้ากันอย่างสิ้นหวังพวกเขารู้ว่าทุกอย่างจบแล้ว ห้องทั้งห้องเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจเศรษฐีที่เต้นถี่รัว แม่บ้านสาวยืดตัวตรงอีกครั้งรอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนริมฝีปาก รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความอ่อนโยนแต่มันคือสัญญาณแห่งชัยชนะ เศรษฐีมองรอยยิ้มนั้นด้วยแววตาที่สั่นไหว เขารู้ดีว่าตัวเองไม่เหลือทางหนีอีกต่อไป ความจริงได้ถูกปลดปล่อยแล้วและไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีก เขาทรุดลงช้าๆมือทั้งสองข้างกุมศีรษะ เสียงหอบดังชัดราวกับสะท้อนก้องไปทั้งสี่ผนัง แม่บ้านสาวก้าวถอยหลังเล็กน้อยแต่ยังคงไม่ละสายตา ทุกคนในห้องมองภาพนั้นด้วยความตกใจ ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าขยับ มีเพียงความจริงที่แขวนอยู่กลางห้องเหมือนเงามืดที่ไม่มีวันจางหาย เสียงหอบของเศรษฐีก้องสะท้อนในความเงียบงัน มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูดนูนขึ้นมาบนผิว ใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนไร้เรี่ยวแรงดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม่บ้านสาวยังคงยืนนิ่งสีหน้าสงบแต่สายตาคมราวกับคมดาบ เธอไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำแต่แรงกดดันกลับทวีขึ้นทุกวินาที เศรษฐีสั่นสะท้านทั้งร่างร่างกายโอนเอ็นไปมาเหมือนจะล้ม เขาพยายามยันเก้าอี้ไว้แต่เก้าอี้กลับเลื่อนเสียงดังเสียดพื้น ทุกคนในห้องสะดุ้งเงยหน้ามองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ทนายทั้งสิบเอ็ดคนกลืนน้ำลายเสียงนั้นดังจนชัดเจนในความเงียบ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง แม่บ้านสาวก้าวเข้ามาอีกก้าวเงาของเธอทอดลงบนร่างเศรษฐี เงานั้นทับร่างใหญ่จนดูเล็กลงทันที เศรษฐีเงยหน้ามองเธอด้วยดวงตาที่พร่ามัว ริมฝีปากสั่นพยายามเอ่ยเสียงแต่ไม่มีคำใดเปล่งออกมา เขาหลับตาแน่นน้ำตาไหลรินออกมาโดยไม่รู้ตัว หยดน้ำตาตกลงบนโต๊ะไม้ดังแผ่วเบาแต่กลับสะท้อนในใจทุกคน แม่บ้านสาวยังคงนิ่งเธอเพียงมองเขาด้วยสายตาที่ไม่แสดงอารมณ์ ความเงียบกินเวลายาวนานจนรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงหัวใจเศรษฐีดังทีจนกลายเป็นเสียงเดียวที่มีอยู่ เขาหอบหายใจเหมือนกำลังจะขาดอากาศ มืออีกข้างเอื้อมไปคว้าขอบโต๊ะแต่แรงกลับไม่พอ ร่างของเขาเริ่มสั่นไหวเหมือนจะทรุดลงทุกเมื่อ ทนายบางคนลุกขึ้นแต่กลับหยุดกลางคันไม่กล้าเข้าช่วย พวกเขารู้ดีว่าช่วงเวลานี้เป็นเส้นแบ่งที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แม่บ้านสาวยืนนิ่งไม่ขยับแม้เพียงน้อย เธอราวกับกำลังรอการล่มสลายด้วยสายตาที่แน่วแน่ เศรษฐีอ้าปากกว้างสูดลมหายใจแรงเหมือนพยายามตะโกน แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เขากระแทกมือกับโต๊ะเสียงดังร่างสั่นสะท้านไปทั้งตัว ทนายทั้งสิบเอ็ดคนเบิกตากว้างไม่มีใครกล้าลุกขึ้นขัดขวาง บรรยากาศในห้องกลายเป็นแรงกดดันที่ถาโถมใส่ทุกคน แม่บ้านสาวยังคงยืนนิ่งเหมือนเดิม แสงไฟจากเพดานส่องลงมาทำให้เธอดูสูงเด่นเหนือทุกสิ่ง เศรษฐีเงยหน้ามองขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขารู้ดีว่าตัวเองไม่อาจซ่อนความจริงได้อีก เสียงหอบถี่รัวจนเหมือนเสียงกลองสงคราม เขาทรุดตัวลงช้าๆคุกเข่าต่อหน้าแม่บ้านสาว น้ำตาไหลพรากลงมาไม่หยุด ทุกคนในห้องช็อกจนแข็งค้างไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยคำใด เศรษฐีตัวสั่นหายใจถี่และในที่สุดก็เอ่ยเสียงออกมาเบาๆ เสียงนั้นชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยินแต่เต็มไปด้วยความแตกสลาย คำพูดที่เปล่งออกมาทำให้ทั้งห้องสั่นสะเทือนในทันที เสียงนั้นแตกพร่าแต่คมชัดพอที่จะเจาะเข้าไปในใจของทุกคน เศรษฐีก้มหน้าต่ำน้ำตาไหลอาบแก้มจนเปียกชุ่ม ร่างใหญ่ที่เคยสง่างามกลับสั่นเทาเหมือนเด็กที่ไร้ที่พึ่ง แม่บ้านสาวยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติงสายตาของเธอจับจ้องเขาอย่างเด็ดเดี่ยว ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้งทุกสายตาจ้องภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อ ทนายทั้งสิบเอ็ดคนค่อยๆลุกขึ้นยืนแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ พวกเขารู้ดีว่าประโยคที่เพิ่งเปล่งออกมาได้ทำลายทุกอย่างจนหมดสิ้น เศรษฐีสูดหายใจแรงลมหายใจติดขัดเหมือนคนใกล้จมน้ำ เขาพยายามพูดต่อเสียงสั่นสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ทุกคำเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัวที่ไม่เคยเผยออกมา แม่บ้านสาวไม่พูดแทรกแม้แต่คำเดียว เธอปล่อยให้เสียงของเขากระแทกไปที่หัวใจของทุกคน เศรษฐีสั่นสะท้านไปทั้งตัวมือกุมอกแน่นเหมือนจะฉีกหัวใจออกมา เสียงร้องสะอื้นหลุดจากลำคออย่างไร้การควบคุม ทุกคนที่อยู่ในห้องต่างเบิกตากว้างไม่มีใครเคยเห็นเขาในสภาพเช่นนี้ เศรษฐีผู้เคยมีอำนาจเหนือทุกสิ่งกลับคุกเข่าอยู่ต่อหน้าแม่บ้านสาว น้ำตาไหลอาบใบหน้าเป็นสาย เสื้อสูทที่เคยสมบูรณ์แบบเปียกชื้นและยับยุยี่ เสียงสะอื้นสะท้อนในห้องว่างเปล่ากลายเป็นเสียงเดียวที่ทุกคนได้ยิน แม่บ้านสาวยังคงยืนนิ่งเธอไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำใดอีกแล้ว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด เศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงก่ำและพร่ามัว เขาสบตากับเธออีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความยอมจำนน ริมฝีปากของเขาขยับเบาๆเอ่ยคำที่ทำให้ทุกคนชะงัก เสียงนั้นอ่อนแรงแต่หนักแน่นพอจะทำให้บรรยากาศทั้งห้องสั่นสะท้าน ทนายทั้งสิบเอ็ดคนหันมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะยอมสารภาพสิ่งนั้นต่อหน้าทุกสายตา ความจริงที่ปกปิดมานานถูกเปิดเผยออกมาอย่างสิ้นเชิง เศรษฐีหลับตาลงน้ำตายังคงไหลไม่หยุด เสียงสะอื้นผสมกับคำสารภาพทำให้บรรยากาศในห้องหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม แม่บ้านสาวยังคงนิ่งเงียบแต่รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและชัยชนะ เศรษฐีก้มหน้าต่ำอีกครั้งร่างกายทรุดลงแทบแนบพื้น เสียงหอบรุนแรงเหมือนคนใกล้หมดแรง ทุกคนในห้องยืนนิ่งแข็งค้างเหมือนรูปปั้น ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว ความจริงได้ถูกปลดปล่อยแล้วและไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีกต่อไป เศรษฐีก้มหน้าซบกับฝ่ามือน้ำตาไหลรินลงบนพื้นเงียบๆเสียงสะอื้นแผ่วเบาแต่กลับก้องสะท้อนชัดเจนในห้องที่ไร้เสียงอื่นใด ทนายทั้งสิบเอ็ดคนยืนแข็งค้างเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น บางคนหลบสายตาบางคนเม้มปากแน่นแต่ไม่มีใครเอ่ยคำเดียว แม่บ้านสาวยังคงยืดตัวตรงสายตาจับจ้องไปที่ร่างใหญ่ที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า เธอไม่ก้าวเข้าใกล้ไม่ถอยห่างราวกับมั่นใจว่าทุกสิ่งอยู่ในกำมือ เศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงฉานน้ำตายังคงคลอเบ้า ริมฝีปากเขาขยับเหมือนจะพูดแต่เสียงกลับขาดหาย เขาสูดลมหายใจแรงอีกครั้งก่อนจะเปล่งเสียงออกมา เสียงนั้นสั่นพร่าแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง คำสารภาพหลุดออกมาทีละประโยค ทุกคำทำให้หัวใจของผู้ฟังหนักอึ้งราวกับถูกหินกดทับ ทนายบางคนสั่นศีรษะเบาๆราวกับไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน แม่บ้านสาวยังคงจ้องเขาด้วยสายตาแน่วแน่ ความจริงที่เคยถูกปกปิดกลับถูกเปิดเผยตรงหน้าโดยไม่อาจหยุดยั้ง เศรษฐีตัวสั่นน้ำตาไหลไม่ขาดสาย เสียงสะอื้นหลุดออกมาเป็นระยะแทรกกลางคำสารภาพที่ขาดห้วง เขากำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนผิวจนเป็นรอยเลือด หยดเลือดเล็กๆผสมกับเหงื่อและน้ำตาไหลลงสู่พื้น ทุกคนในห้องเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงไม่แพ้กัน ไม่มีใครคิดว่าเศรษฐีผู้มีอำนาจจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ แม่บ้านสาวยังคงไม่ละสายตา เพียงความเงียบของเธอก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกประโยคของเขาหนักหน่วงยิ่งขึ้น เศรษฐีเงยหน้ามองขึ้นอีกครั้งดวงตาสั่นระริก เสียงเขาเปล่งออกมาเบาๆแต่ชัดเจน ทุกคำคือยอมจำนนทุกเสียงคือการโอบรับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยความเงียบที่หนาแน่น จนแม้แต่เสียงหัวใจที่เต้นแรงก็กลายเป็นเสียงเดียวที่ได้ยิน เศรษฐีทรุดลงต่ำกว่าเดิมร่างกายโอนเอ็นเหมือนใกล้จะล้ม ทนายบางคนยกมือเหมือนจะเข้าประคองแต่ก็ชะงักกลางคัน พวกเขารู้ดีว่าช่วงเวลานี้ไม่มีใครสามารถแทรกแซงได้ แม่บ้านสาวยืนนิ่งเหมือนหินผา ใบหน้าเรียบสงบแต่แววตากลับเปล่งประกายของชัยชนะที่เด่นชัด เศรษฐีอ้าปากพยายามจะเอ่ยอีกครั้ง เสียงที่เปล่งออกมาสั้นและแผ่วเบาแต่กลับกรีดลึกเข้าไปในใจทุกคน ทันทีที่คำนั้นหลุดออกมาความเงียบที่ปกคลุมห้องก็เปลี่ยนเป็นแรงสั่นสะเทือนที่มองไม่เห็น ทนายทั้งสิบเอ็ดคนหันมองกันด้วยสีหน้าตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าคำพูดนั้นจะออกมาจากปากของเขา เศรษฐีก้มศีรษะต่ำลงอีกครั้งร่างกายสั่นเทาน้ำตาไหลไม่หยุด และในวินาทีนั้นเองห้องทั้งห้องก็เต็มไปด้วยความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป เสียงลมหายใจหนักหน่วงก้องสะท้อนในอกของเศรษฐี ดวงตาที่เคยทรงอำนาจกลับพร่ามัวเหมือนเด็กหลงทาง เขาพยายามยกมือขึ้นปิดหน้าแต่กลับสั่นจนควบคุมไม่ได้ ทนายบางคนเริ่มก้าวถอยหลังราวกับกลัวความจริงที่กำลังเปิดเผย กลิ่นอับในห้องประชุมผสมกับกลิ่นน้ำตาและเหงื่อกลายเป็นบรรยากาศที่กดทับทุกคน แสงไฟสีขาวเหนือศีรษะยิ่งทำให้รอยยับย่นบนใบหน้าเศรษฐีชัดเจนขึ้น แม่บ้านสาวยืนนิ่งราวกับเธอเป็นเพียงผู้เฝ้ามองเหตุการณ์ แต่แววตาของเธอกลับกรีดลึกลงไปในใจเศรษฐีไม่ต่างจากคมมีด เสียงสะอื้นของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ดังจนทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนหัวใจตนเองถูกบีบจนหายใจไม่ออก เศรษฐีพยายามเอื้อมมือไปหาทนายแต่ไม่มีใครขยับเข้ามาใกล้ พวกเขาเพียงมองเขาด้วยแววตาเว้นระยะห่าง ความเงียบปกคลุมรอบด้านจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินชัดเจน เศรษฐีสูดลมหายใจแรงริมฝีปากขยับช้าๆ ประโยคที่หลุดออกมาทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ ทนายทั้งสิบเอ็ดคนหันไปมองแม่บ้านสาวพร้อมกัน เธอยังยืดตัวตรงใบหน้าเรียบเฉยแต่ภายในดวงตากลับแฝงความเข้มแข็งเกินใครจะต้านทาน เศรษฐีทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นหัวไหล่สั่นเทาไม่หยุด เขาสบตาแม่บ้านสาวอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากความมั่นใจและอำนาจที่เคยกดทับกลับกลายเป็นความเงียบงันที่บีบรัดหัวใจ แม่บ้านสาวย่างก้าวเพียงหนึ่งก้าวไปข้างหน้า ทุกสายตาจับจ้องเธอราวกับกำลังรอประโยคต่อไป เศรษฐีเงยหน้ามองด้วยความหวาดหวั่น เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคำสั้นกระชับแต่หนักแน่นจนทำให้ร่างใหญ่ตรงหน้าสั่นสะท้านยิ่งกว่าเดิม ทนายบางคนหลับตาลงราวกับไม่อยากเห็นผลลัพธ์ที่จะตามมา แต่ไม่มีใครสามารถหันหลังหนีได้ ห้องทั้งห้องกลายเป็นเวทีที่โชคชะตาของเศรษฐีถูกตัดสินโดยประโยคเดียวจากแม่บ้านสาว เสียงสะท้อนของคำพูดนั้นยังคงลอยวนอยู่ในอากาศ และไม่มีใครในที่นั้นจะลืมได้อีกตลอดชีวิต